ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอ่างศิลานะ อ่างศิลาอ่างศิลาเนี่ยทุกวันนี้ กับสมัยก่อน จะไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะ เท่าที่ผมเคยมาเนี่ย ช่วงประมาณสักสิบปีหรือไงเนี่ยนะฮะ สิบปีที่ผมมาตรงนี้มันจะเป็นเกาะนะที่ผมยืนเนี่ย ตอนนี้มันเป็นตลาดคล้ายๆตลาดแล้วนะฮะ เนี่ย ก็มาทำเป็นตลาด ขายพวกกุ้งพวกปลาหมึกอะไรเงี้ยนะ นี่เราจะมาสังเกตดู สมัยก่อนที่ฝั่งโน้นนะฮะ ที่ฝั่งโน้นที่ผมชี้เนี่ย เรือมันจะเข้ามานะฮะ เข้ามาจอด จอดเพื่อเอาปลามาลง ตรงที่ผมยืนในแต่ก่อนนี่เรือมันมาจอดนะฮะ มันเป็นเกาะคล้ายๆเกาะอะไรเงี้ย แล้วก็เรือมาจอดแล้วก็เพื่อที่จะเอาปลาลงมาส่งตลาดมาขายที่ตลาด ที่ฝั่งโน้นมันจะเป็นร้านอาหารนะฮะ แต่ก่อน แต่ก่อนตอนนี้ก็เป็นร้านอาหาร สมัยก่อนนี่คนเยอะนะฮะ คนเยอะ คนลงไปทานข้าวทานอาหารทานกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ย เยอะ แล้วตรงโน้น ตรงโน้นจะเป็นจุดที่กลางคืนวัยรุ่นเขานะฮะ เอารถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถอะไรมาจอด มานั่งพักผ่อนกันนะฮะ ตรงทางโน้น ฮะ ช่วงประมาณสักสิบปีที่แล้วนะฮะ ทุกวันนี้มันเจริญขึ้นมาเยอะแล้ว ตอนนี้รถ ลาอะไรก็ วิ่งเข้ามาจอดได้ สะดวกสบายที่จอดเยอะแยะ แต่ก่อนที่จอดมันไม่ค่อยมี นะฮะ ตรงนั้น เราสังเกตดูตรงนู้นเขาจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยกันนะ เนี่ย สังเกตดูอ่ะ นี่มีเรือมาจอด เรามาดูฝั่งนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้ จะเห็นว่าที่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมาเยอะเลยนะฮะ แต่ส่วนมากเขาจะเลี้ยงหอย เลี้ยงหอยมีเรือจอดด้วยนะฮะ มีเรือจอดอยู่สองลำ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่รถมาจอด แล้วก็คนมาซื้อ พวกกุ้งพวกปลาหมึกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่นี่ราคาสินค้าส่วนมากก็ จะเหมือนตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะ ช่วงสมัยก่อนนี่มันถูกนะ แต่เดี๋ยวนี้มันราคารู้สึกทุกที่มันจะเหมือนกันแล้ว ตรงนู้นก็เป็นตลาดเป็นตลาดอีกที่หนึ่ง ตรงนู้นฮะ ตรงนู้น จะเป็นตลาด ขายลักษณะลักษณะการขายการค้าขายเนี่ยเหมือนกันเลยนะ จะเป็นที่จอดรถเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆนะฮะ ตอนนี้จอดรถสบายแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องพะว้าพะวงเรื่องที่จอดรถแล้ว ดูดูน้ำทะเล นะ น้ำบ้านเราน้ำทะเลน้ำอะไรยังสะอาดอยู่นะ ยังใสอยู่นะ จะให้เรามาดูว่าทุกวันนี้อ่างศิลานี่เป็นยังไง มันเจริญขึ้นมาประมาณไหนแล้ว ตอนนี้ก็ทำ ทำใหม่ทำให้ดูลักษณะการ เข้ามาซื้อจับจ่ายค้าขาย หรือการเข้ามาซื้อของอะไรต่างๆให้มันสะดวกขึ้นนะ ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเนี่ยลำบาก ที่จอดรถก็ลำบากตอนนี้ทุกวันนี้สบายแล้ว เนี่ยให้พวกเราได้ดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะ ดูท้องฟ้านะวันนี้แดดจ้าเลยไม่มีฝนเลย เห็นไหม ท้องฟ้าสดใสเลยนะวันนี้ ดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆสวยเลย ไม่แน่อาจจะบ่ายๆช่วงบ่ายๆสักสามสี่โมงอะไรเงี้ยฝนอาจจะมาก็ได้ นี่นะให้พวกเราได้ดูกัน ทุกวันนี้มันเจริญขึ้นเยอะนะอ่างศิลาเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีการปรับปรุงแก้ไขบางจุดที่มันไม่ดีให้มันดีขึ้น ในมาตอนนี้น้ำค่อนข้างจะลึกนะฮะ เนี่ยสังเกตตามเสาเนี่ยฮะเสาปูนเนี่ยจะมีหอยมีอะไรอย่างงี้เกาะอยู่นะ เรือจอดอยู่สองลำ ที่เขาเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรเยอะนะสังเกตดูนะ ที่เป็นฟาร์มเลี้ยงหอยทั้งนั้นนะ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เผื่อจะมีอะไรสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันอีก ครับขอบคุณครับ